โดม ปกรณ์ ลัม หลังแต่งไร้เงาทายาทพ่อตาสั่งให้เลิกคบ คุณพ่อสุดเท่อย่างหรั่ง ร็อคเคสตร้าหลังแต่งงานหลังแต่งงานของลูกสาวได้หลายเดือนแล้วสำหรับคู่รักสุดหวานอย่างโดม ปกรณ์ ลัมและเมทัล สุขขาวหลายคนก็อยากจะรู้ว่าชีวิตหลังแต่งงานของทั้งคู่เป็นยังไงบ้างและจะมีทายาทเลยหรือเปล่าล่าสุดเจอตัวคุณพ่อหรั่ง ร็อคเคสตร้าออกมาอัปเดตให้ฟังว่าแต่งงานก็ยกให้เขาแล้วเราก็ต้องทำใจถามว่าห่วงไหมก็ไม่มีอะไรนะครับพี่โดมก็น่ารักเขาก็ดูแลกันดีทำกับข้าวให้กันกินยังเชิญผมไปทานข้าวด้วยอย่างโทรศัพท์ที่ดังเมื่อกี้เขาก็ซื้อให้พี่โดมจะชวนวันที่พี่โดมว่างคือว่างตรงกันสามคนเขาจะทำกับข้าวลูกสาวก็ทำด้วยอยากอุ้มหลานไหมเขาเป็นวัยรุ่นยังอยากสนุกอีกสักปีนึงนี่ก็ผ่านมาครึ่งปีแล้วแต่เขาสองคนก็พร้อมนะเขาคิดถึงเรื่องบ้านเรื่องรถห้องลูกตอนนี้ก็รีโนเวทบ้านเขาแยกห้องกันอยู่หมดจะได้ไม่เบื่อกันให้ได้อยู่กันนานๆยาวๆเราก็ไม่ดีดาให้มันเป็นไปตามธรรมชาติไม่ได้เร่งวัยรุ่นต้องสร้างตัวขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวรูม ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ